สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาถึงไร่บ้านมะนาว นี่ครับไร่มันนะครับ ของพี่สาวนะครับ มาขุดมันช่วยเขาครับ วันนี้มาสายครับ เพื่อจะหยอดน้ำกรดแล้วก็ ให้อาหารแพะนะครับ เป็นเถียงนา เดี๋ยวจะไปขุดมันช่วยเขา แป๊บหนึ่ง กองฟาง เดี๋ยวจะเอาสักมัดหนึ่งไปให้แพะกินนะครับ นู่น หลังคาสีส้มนู่นครับ เขาขุดมันอยู่ ใช้รถขุดนะครับ ที่กว้างครับทีนี้ ใส่พ่วงนี่นะครับ 2-3 ตัน น้ำมันก็เก็บไว้ให้ครับ ทนพัน นี่นาพี่สาวนะครับ อยู่บนเขา มันเป็นเนินขึ้นมานะครับ ไม่รู้ขุดมันที่ไหน เหลือเยอะครับ ขุดไปได้เยอะแล้วนะครับ ได้หลายเที่ยวแล้ว สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขึ้นมาสวนครับ ไม่ได้เอารถไถขึ้นมาครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา มาขุดมันช่วยเขา ส่วนไร่ผมก็ตรงนู้นครับ ข้ามไปตรงนู้นครับ เขาลูกนู้นครับ ใกล้ตีนเขาลูกนู้นนะครับ ข้ามไปไม่ไกลครับ 200-300 เมตรนะครับ ข้ามไป แป๊บเดียวขี่มอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียว ไปตรงนู้นแหละ ไม่ใช่เขาสูงๆแล้วนะครับ ครับ เนินนั่นครับ ฟากต้นไม้สูงๆไปนะครับ นี่จะไปตัดหัวมันช่วยเขาก่อน ภารกิจเราต้องทำสวนครับ ส่วนภารกิจแม่ก็ขายของไปนะครับ นู่น ขุดมันตรงนู้น นู่นครับ เดี๋ยวผมจะไปขุดช่วยเขาอยู่ ทำถ่ายคลิปก่อนครับ นี่ครับ ป่ามัน ที่เขาถึงตรงนู้นครับ เสียงนกเยอะแยะครับ สัตว์ป่า เสียงร้อง สัตว์ป่าเลยเหลือเยอะอยู่ครับ บ้านนี้ เหมือนแถวบ้านกกอกสัตว์ป่าเหลือน้อยนะครับ เพราะว่าคนแถวนั้นมันเยอะครับ หลายบ้าน หาอยู่หากินครับ ของป่าก็เหลือน้อยครับ แถวนี้ยังเหลือเยอะอยู่ครับ ถ้าฤดูเห็ดก็เยอะ ผักหวานก็เยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหัวมัน คือเอาเสียมขุดเอาซะ กองมัน เอาก้นมื้อเช้านี่บ่นี่นะ หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัดหัวมันก่อนนะครับ ตัดก่อนค่อยขึ้นรถนะครับ นี่น่าจะได้เที่ยวหนึ่งครับ
อย่าเปิดแล้วบ่
เฮ็ดคลิปซื่อ
เปิด
เฮ็ดคลิปซื่อ
บ่ เปิดไลฟ์สดโลด
มันไม่ได้คลื่น
มันคลื่น
มันมีคลื่น มันบ่แฮง บ่คือฝั่งพุ้น ตัดหัวมันนะครับ
ตอนนี้กำลังตัดหัวมันอยู่
อยู่ที่ไร่พี่สาวนะครับ ราคาก็แพงอยู่นะครับ อยู่บ้านกกอก 3 บาท 80 บวกอีก 10 ครับ ตอนเริ่มต้นซื้อ เขาเปิดร้าน 4 บาทกว่านะครับ กิโลหนึ่ง
30 กว่าเลย
ลงอีกแล้วบ่
ลง 5 ตังค์
แต่พี่ไปลง แต่พุ้นยังส่ำเก่าเลย
เออ ไปขายบ้านแดง
ร้านที่นู่นราคาเท่าเดิมนะครับ แต่ร้านที่นี่ลงไปเรื่อยๆ ครับ พ่อค้าคนกลางนี่กดราคานะครับ
พ่อคนกลางนี่นะ ถ้าบริษัทเขา เขาบ่กดรอก
ถ้าไปขายโรงแป้งก็ราคาเท่าเดิมครับ ตามแป้งนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง
เขาเอาหลายเป็นเด้
ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งเยอะก็ได้ราคาเต็มนะครับ
เออ 4 บาท
4 บาทครับ แล้วตัดเสร็จก็คนแบกขึ้นรถนะครับ
ตอนนี้กำลังตัดหัวมันอยู่ที่บ้านมะนาว อ๋อ พวกเอฟซีเขาเคยเห็นอยู่เนาะ เขาก็เบิ่งอยู่เนาะ
เดี๋ยว คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ที่เข้ามาดูคลิปให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
ปานตาชาญอยู่แล้วติ
<laughs> โอ้ย เข้าคลิปค่อย ซื้อผู้อื่น
บ่ ตาชาญหรอ
อ๋อ อย่าเว้าเลย
ไปเลยก็เอาแต่อันนี้ จนรับปะ
สวัสดี คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ที่เข้ามาดูคลิปให้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดอีกช่องหนึ่งนะครับ จะเปิดไว้ทำแบบเอาไว้เปิดเพลงนะครับ เปิดเพลงกลางคืนนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ